จำได้ไหมเอ่ย ถึงเรื่องไหนแล้ว ถึงเรื่องไหนแล้วลูกจำได้ไหมกฤษณะภัยเข้ามาแล้วใช่ไหม
ครับ
จำได้ไหมว่าครูสอน จำได้ไหมลูก
บัญชีเจ้าหนี้การค้าค่ะ
ที่ครูสอนนะนะ ครูสอนถึงนี่หรือยัง สอนถึงค่าใช้จ่ายหรือยังคำนวณคำนวณค่าใช้จ่ายหรือยัง คำนวณค่าใช้จ่ายหรือยังลูก คำนวณสินค้าทั้งสิ้นที่ชำระด้วยตั๋วเงินกับไม่ชำระด้วยตั๋วเงินแล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ครับ
เนี่ยหนูเรียนไอ้พวกนี้ไปไปหรือยังที่เป็นว่าจ่ายเงินครบตั๋วกำหนดเนี่ยพวกเนี้ยเรียนไปหรือยังที่คำนวณเอาคำนวณพวกเนี้ย เรียนไปยัง
ไปแล้วค่ะ
เรียนไปแล้วค่ะอาจารย์
อ่ะ แล้วเนี่ยเรียนไปยัง
ไปแล้วค่ะ
อันนี้ ไปแล้วใช่ไหม จนถึงไหน อันนี้เรียนยัง อันนี้ยังใช่ไหม ใช่ไหมคะ มีใครเข้ามาใหม่ไหมคะลูก มีใครเข้ามาใหม่ไหม
หนูค่ะสุภรนันท์
สุภารนานอ่าโอเค เราเรียนถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมวันนั้น ตรงนี้เรายังไม่เรียนเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังค่ะ ยังไม่ได้เรียน
อ่าโอเค ดังนั้นอ่ะหนูหยิบสมุดขึ้นมาลูกเนาะหนูก็จดตามเลยนะคือ หนูจดคือการคำนวณวัสดุสำนักงานใช้ไปหนูจดตั้งแต่ตรงนี้นะคะที่ครูวงเล็บไว้ตรงนี้จนถึงตรงนี้เนาะอ่าแล้วหนูก็คำนวณ การคำนวณวัสดุใช้ไปนะคะลูกนะหนูต้องเอาอยู่สำนักงานต้นปีเอามาเป็นตัวตั้งก่อนนะคะและหนูบวกด้วยเลยลูกบวกด้วยวัสดุสัตว์ซื้อวัสดุงานหรือว่าหนูซื้อระหว่างปีก็ได้นะคะเป็นซื้อระหว่างปีก็ได้นะ หนูเอามาจากมันมาบวกกันพอบวกกันเสร็จคำตอบที่ได้ก็จะเป็นช่องรวมตรงนี้พอเสร็จแล้วหนูก็มาหักลูกวัสดุสำนักงานปลายปีเอายอดรวมทั้งหมดเนี่ยหักกับปลายปีก็จะเป็นยอดวัสดุสำนักงานใช้ไปในช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะอ่ะถ้าหนูจะโจทย์หนูจะโจทย์ตั้งแต่ตรงนี้คือวงเล็บแล้วตั้งแต่ตรงนี้ลูกตรงนี้จนถึงตรงนี้นะคะนะอ่ะต่อมาเรามาดูต่อมาไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นแยกประเภทของวัสดุสำนักงานนะลูกนะของวัสดุสำนักงานถ้าเป็นฝั่งเดบิตนะลูกนะฝั่งเดบิตให้หนูเอายอดยกมาต้นปีมาเป็นตัวตั้งและบวกด้วยซื้อซื้อระหว่างปีหรือหรือว่าซื้อวัสดุสำนักงานก็ได้เป็นตัวตั้งบวกกันแล้วยอดรวมก็เป็นช่องนี้ลูกเสร็จแล้วฝั่งนี้คือเอาวัสดุสำนักงานใช้ไปเป็นตัวตั้งเหมือนกันแล้วบวกด้วยเลยคะวัสดุสำนักงานปลายปีคงเหลือปลายปีดังนั้นสองข้างนี้มันจะต้องทำไมกันลูก
เท่า
เท่ากันค่ะ
เท่ากันอ่าเท่ากันนะคะดังนั้นหนูเรามาดูตัวอย่างตรงนี้กันเขาบอกว่าร้านดอกปิดวัสดุต้นปี สี่พันห้าร้อย นะคะวัสดุระหว่างเขาซื้อวัสดุสำนักงานสำนักงานระหว่างปีคือ หนึ่งหมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะบาทนะระหว่างปีนะเขามีวัสดุสำนักงานปลายปีคงเหลืออยู่ หกพันห้าร้อย อ่ะดังนั้นหนูมาทำแบบนี้ก่อนทำคำนวณก่อนหนูมีต้นปีเท่าไหร่เท่าไหร่คะ
สี่พันห้า
สี่พัน สี่พันห้าร้อยอ่ะและหนูมีซื้อระหว่างปีเท่าไหร่ลูกหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
ห้าร้อย
อ่าหนูลองบวกกันซิได้เท่าไหร่
สองสองหมื่นค่ะ
สองหมื่น
สองหมื่นอ่าแล้วหนูหักด้วยวัสดุสำนักงานปลายปีในโจทย์มีเท่าไหร่ลูกในโจทย์มีหกพันห้าร้อยใช่ไหมคะหนูเอาหนูก็หักด้วยหกพันห้าร้อยเหลือเท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยอันนี้เป็นวัสดุสำนักงานใช้ไปจากตรงนี้หนูมีงงและสงสัยตรงไหนไหมคะงงไหมคะลูกงงไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่งงนะ
ไม่ค่ะ
เสร็จแล้วหนูก็มาทำแยกประเภทแล้วหนูดูหนูมีต้นปีเท่าไหร่เมื่อกี้นี้คือมีสี่พันห้าร้อยหนูก็เอาต้นปีใส่ตรงนี้เลยหนูมีซื้อระหว่างปีเท่าไหร่คือหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหนูก็เอามาใส่ค่ะ ก็เป็นสองหมื่นใช่ไหมคะ อ่าตอนนี้เสร็จแล้วหนูมีปลายปีหกพันห้า และหนูรู้ว่าตัวนี้ยังที่เป็นวัสดุสำนักงานใช้ไปหนูหนูรู้หรือยัง หนูทราบหนูหนูทราบยอดหรือยัง
รู้แล้วค่ะ
ทราบแล้วคือเท่าไหร่คะหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยใช่ไหมคะ
สามพันห้าร้อยค่ะ
อ่า ก็จับมันมาบวกกันแล้วก็ได้สองหมื่นใช่ไหมคะลูก มา อ่า จากข้อนี้มีหนูมีข้อสงสัยตรงไหนไหมคะ งงไหมลูก ฮัลโหล งงไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะ อ่า ต่อมา อันนี้ตัวสุดท้ายของวันนี้ลูกเนาะ เป็นอันเนี้ย หนูแคปหน้าจอก็ได้อ่ะ ครูแคปเผื่อไว้ให้เลยอ่ะ นะคะ ต่อมาเรามาดูตัวนี้ต่อไปลูก
อาจารย์คะ
ว่า
ศักดิ์สิทธิ์บอกให้หนูลาให้ค่ะ เขาทำงานอยู่
ศักดิ์สิทธิ์นะ บอกเขาทำงานเสร็จไลน์บอกครูหน่อยนะลูกนะ แล้วพรุ่งนี้เขาจะเรียนได้ไหม อืม
ได้ค่ะอาจารย์
แล้ววันนี้เรียนได้จะเป็นของวิชาเมียลูกนะ มันสำคัญหมดทุกวิชาลูกนะ อ่าต่อมาเรามาดูการคำนวณหนี้สงสัยจะศูนย์นะคะลูกเนาะเนาะหนี้สงสัยจะศูนย์นะคะทำไมถึงมันจะจะจะศูนย์ล่ะลูกเพราะมันเป็นเพราะอะไร
คาดว่าไม่ได้แล้วค่ะ
เออคาดว่าเราเก็บไม่ได้แล้ว มันเลยต้องตัดเป็นหนี้สงสัยจะศูนย์เนาะดังนั้นเรามาคำนวณกัน เราก็ต้องตั้งด้วยลูกตั้งด้วยค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ปลายปี เอามาเป็นตัวตั้งนะคะ และบวกด้วยหนี้ศูนย์ระหว่างปี หรือหนี้สงสัยจะศูนย์ระหว่างปีลูกเนาะนะคะ บวกด้วย แล้วก็อันนี้บวกนะคะ แล้วก็มาเป็นช่องรวมช่องนี้ เสร็จแล้วหักด้วยค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ปลายปี ปลายปีนะคะลูกนะ เอามาหักกับปลายปี แล้วดังนั้นก็จะเป็นอะไรลูก เป็นหนี้สงสัยจะศูนย์นะคะ แต่ตรงนี้มีใครงงตรงไหนไหมคะลูก
สอนยัง
มีใครงงตรงไหนไหมคะ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว มีใครงงตรงไหนไหมคะไม่มีครูครูผ่านแล้วลูกนะต่อมาจากนั้นหนูก็ทำอะไรคะทำแยกประเภทเหมือนเดิมคือเอาหนี้สูญระหว่างปีเป็นตัวตั้งและบวกด้วยยอด ที่เป็นค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญปลายปีนะคะบวกด้วยกันเสร็จแล้วพอมาฝั่งเครดิตหนูก็เอาค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญต้นปีนะลูกเนาะเป็นตัวตั้งและบวกหนี้สงสัยจะสูญปลายปีหนี้สงสัยจะสูญนะลูกเนาะบวกกันแล้วสองค่ามันต้องทำไมกันต้องเท่ากัน เมื่อหนูทำได้แล้วหนูก็จะมาบันทึกบัญชีในหนี้สงสัยจะสูญปลายปีเนี้ยมันต้องเป็นถือค่าใช้จ่ายในงวดนี้ลูกนะก็ต้องเดบิตอะไรคะเดบิตหนี้สงสัยจะสูญและเครดิตด้วยค่าเผื่อหนี้นะคะเดบิตจะเป็นหนี้สงสัยจะสูญแต่พอเครดิตปุ๊บหนูเติมคำว่าค่าเผื่อหนี้เข้าไปนะคะมันจะเป็นหมวดหนึ่งทันทีเป็นยอดหักจากลูกหนี้นะคะ มีใครงงแล้วไหมคะลูกตรงนี้
ไม่ใช่ไอ้แบบเขียนนะ
นะ
ไม่ใช่ไอ้แบบเขียน
ตัวหนังสือมันในนี่อ่ะมันมันขยื่นพี่เกียรทำเป็น พี ดี เอฟ แต่พอฝั่งตัวหนังสือมันตัวหนังสือตัวหนังสือมันตัวหนังสือมันขยื่น นะคะอ่าต่อมาเรามาดูต่อทีนี้หนูมาดูตัวนี้ลูก ตัวอย่างนะคะตัวอย่างเขาบอกว่ากิจการมีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญต้นปีคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตัดหนี้สูญระหว่างปี สี่พัน บาท ให้ให้ตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญปลายปี ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดลูกหนี้ ลูกหนี้ปลายปีมี หกหมื่น นะคะให้คำนวณหา ให้คำนวณหาหนี้สงสัยจะสูญของปีนี้มีเท่าไหร่อ่ะหนูตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญปลายปี ครูถามหน่อยว่า สามพัน นี้มาจากไหน ใครตอบได้ได้ห้าคะแนนลูก มาจากไหนคะ สามพัน
ไอ้ที่บ่ายโมง กูว่ากูไม่ได้ไปนู่นแน่เลยว่ะ
เอาหกหมื่นคูณห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่าถูกต้องใครตอบคะลูก
ปานิสาค่ะ
อ่าปานิสานะคะหกหมื่นคูณห้าเปอร์เซ็นต์จะได้สามพันปา นิ ปานิสาใช่ไหม อ่ะบวกห้าคะแนนหนูแคปหน้าจอหาครูนะ เป็นตัวตั้งเสร็จแล้วหนูบวกด้วยเลยคะบวกด้วยหนี้ศูนย์ระหว่างปีคือ สี่พันเอาสามพันบวกสี่พันก็เป็นอะไรคะเป็นเจ็ดพันเสร็จแล้ว
ถ้าไม่ได้ไปอ่ะ รอไปเย็นแล้วก็ไปส่งเลยนะพี่แบงค์ ประชุมเสร็จอ่ะ ถ้าหนูไม่ได้เข้าโรงเรียนอ่ะ เผื่อมันไม่ทันมันบ่ายโมงแล้วหนูอาบน้ำอีก
ก็รีบไปดิ
ไม่ใช่มันจะไม่ทันอยู่แล้วเนี่ยมันบ่ายโมงกว่าหนูจะอาบน้ำเสร็จเนี่ยกว่าจะเสร็จอีกกว่าจะไปวิทยาลัยอีกกว่าจะกลับอีก ไม่งั้นจะให้
ไนโบ
ให้โบไปรายชื่อมาให้ที่บ้าน
เออ
แล้วก็มาเอาขนมจีนกลับบ้านไปกิน อืม
อ่ะหนูดูนะคะหนูดูนะหากค่าเผื่อนี้สงสัยจะศูนย์ต้นปีลูกนะต้นปีมีเท่าไหร่ที่โจทย์ให้มามี หนึ่งพันห้าร้อยบาทหนูเอาเจ็ดพัน หักกับพันห้าเหลือห้าพันห้าไหมคะ ได้ไหมคะลูก
ค่ะ
ได้นะคะอันนี้คือเป็นหนี้สงสัยจะศูนย์อ่าจากตรงนี้หนู มีข้อสงสัยตรงไหนไหมคะมีงงตรงไหนไหมคะลูก ไม่งงนะต่อมาเรามาดูแยกประเภทบ้างแยกประเภทหนูรู้แล้วว่าหนี้ศูนย์ของหนูเท่าไหร่คะ คือ สี่พัน นะตัดหนี้ศูนย์คือระหว่างปีคือ สี่พัน นะและบวกด้วยยอดยกปลายปลายปีคือ สามพัน ก็เป็น เจ็ดพัน และหนูเอาต้นปี ค่าเผื่อหนี้ศูนย์ต้นปีมาตั้งแล้วบวกด้วยหนี้สงสัยจะศูนย์นะลูกนะไปทั้งหมดนะลูกนะก็คืออะไรคะก็คือ ห้าพันห้า นะ นะเอาพันห้าพันห้าก็เป็น เจ็ดพัน นะคะเห็นไหมคะจากตรงนี้หนูงงและสงสัยตรงไหนไหมคะลูก งงไหมคะ ไม่งงเนาะ ไม่งงนะคะอ่ะดังนั้น ดังนั้น กว่าจะกว่าจะนี้นะคะลูกนะ อ่ะดังนั้นให้หนูทำข้อ ข้อ สองขีด สองขีดเจ็ดลูก ให้หนูทำข้อสองขีดเจ็ดในบัญชีเดี่ยวนะหน้าสามสิบสี่ใครทำแล้วส่งแล้วบอกครู สองขีดเจ็ดนะคะพร้อมกับส่งที่จดตัวอย่างส่งมาด้วยนะคะลูกนะที่ครูส่งไปวันนี้ที่สอนไปวันนี้ลูก ทำเสร็จแล้วบอกครู พอครูเข้าไปดูปุ๊บตรวจปุ๊บว่าหนูมีส่งแล้วหนูถึงออกจากห้องเรียนได้นะคะ
อาจารย์ครับ
ว่า
ผมส่งเย็นๆนะครับ
ส่งเย็นๆ อ่ะ เอาแบบนี้ เพื่อความเสมอภาคกัน ครูให้ส่งได้ไม่เกินหกโมงเย็นวันนี้ โอเคได้ไหมคะ ทุกคน
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ อ่ะโอเค งั้นออกไปลูกทำงานและส่งครูภายในหกโมงเย็นนะคะ
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้เลยค่ะ